สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูแอมทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูแอมคนเดิมกับกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ซึ่งกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้ไปออกกำลังกายไปวิ่งพร้อมครูแอมนะคะ แต่ครูแอมจะต้องมีอุปกรณ์ค่ะว่ากิจกรรมกลางแจ้งของครูแอมต้องใช้อุปกรณ์ 5 ชิ้น เด็กๆช่วยครูแอมเตรียมอุปกรณ์ 5 ชิ้นก่อนนะคะ ชิ้นที่ 1 ได้แก่ ช้อนหาได้ที่ไหนคะช้อนในห้องครัวใช่ไหมคะ ในครัวของเด็กๆ ชิ้นที่ 2 แก้วน้ำหรือว่ากระบอกน้ำก็ได้นะคะ ชิ้นที่ 3 อะไรเอ่ยจานใช่ไหมคะ ซึ่งหาได้จากที่ไหนในครัวของเด็กๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปชิ้นที่ 4 ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้นะคะ และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 5 เสื้อของเด็กๆนั่นเองค่ะ อุปกรณ์มี 5 ชิ้นอ๋อ ลืมอีกหนึ่งอย่างนะคะ เพราะวันนี้เราจะเล่นกิจกรรมกลางแจ้งวิ่งเก็บของกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องมี ตะกร้าหนึ่งใบ หรือว่าจะเป็นถังอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆสามารถนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปใส่ในตะกร้าได้นะคะ เดี๋ยวครูแอมให้เวลาเด็กๆเอากี่นาทีดีวันนี้ ครูแอมให้เวลา 1 นาทีละกัน ให้เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กิจกรรมกลางแจ้งกันเลย โอเคไหมคะ1 2 3ไปเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะของครูแอมพร้อมแล้วนะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนเพื่อให้เตรียมพร้อมกับกิจกรรมก่อนนะคะ มาวอร์มร่างกายท่าที่1นะคะเดี๋ยวเด็กๆแปลงร่างเป็นพี่ยีราฟ พี่ยีราฟตัวต้องทำไมคะ สูงใช่ไหมเอายืดสูงๆเลยนะนับ1 2 3 4 5โอ้เก่งมากเลยท่าที่2เด็กๆแปลงร่างเป็นพี่นกกระยางเดี๋ยวพี่นกกระยางจะก้มลงไปกินน้ำข้างล่างพร้อมกับปรบมือไปทั้งหมดกี่ครั้งคะ5ครั้งนะเป็นพี่นกกระยางนะ พี่นกกระยางนับ1 2 3 4 5และท่าสุดท้ายเด็กๆกางปีก เดี๋ยวเราจะเป็นพี่นกกันนะคะเราจะบินไปทางซ้ายและขวาทั้งหมด5ครั้งนะคะนับ 1 2 3 4 5 เราวอร์มร่างกายกันพร้อมหรือยังเอ่ยตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมกลางแจ้งวิ่งเก็บของกันแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมสถานที่กันก่อนนะคะ มาค่ะเด็กๆเตรียมสถานที่ให้เหมือนคุณครูเลยนะคะ อย่างแรกเราจะเอาสิ่งของที่เด็กๆเตรียมมา5ชิ้นนะคะเอามาวางไว้ด้านนี้นะคะวางแบบไหนก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลยส่วนตะกร้านะคะเราจะเอามาวางไว้ด้านนี้ นะคะให้ระยะห่างพอประมาณเพื่อเราจะได้มีระยะในการวิ่งออกกำลังกายของเรานะคะ เดี๋ยวครูแอมจะสาธิตให้เด็กๆดูหนึ่งรอบก่อนแล้วเดี๋ยวเด็กๆค่อยเล่นตามครูแอมนะคะ วิธีการเล่นง่ายมากๆเลยค่ะเรามีตะกร้าอยู่แบบนี้ให้เด็กๆวิ่งไปหยิบสิ่งของนะคะเราจะเริ่มจากชิ้นที่ เล็กที่สุดนะคะ1ชิ้นแล้วก็วิ่งกลับมาใส่ตะกร้าแบบนี้นะ วิ่งไปเลย หยิบชิ้นที่ทำไมคะ เล็กที่สุดใช่ไหมคะแล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็ใส่ตะกร้าเอาไว้ต่อไปเป็นชิ้นที่2วิ่ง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 หยิบชิ้นที่2แล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็ใส่ตะกร้าลงไปต่อไปชิ้นที่3วิ่งไปเลยชิ้นที่3ต้องใหญ่ขึ้นมาอีกใช่ไหมคะหยิบชิ้นที่3เสร็จแล้วก็วิ่งกลับมา แล้วเด็กๆก็ใส่ลงไปในตะกร้าเหลืออีกกี่ชิ้น2ชิ้น วิ่งต่อไป แล้วเด็กๆก็หยิบชิ้นที่4แล้วก็วิ่ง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  กลับมาใส่ในตะกร้าและสุดท้ายชิ้นสุดท้ายชิ้นที่5นั่นเองชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็วิ่ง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 แล้วเราก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ เมื่อสักครู่นะคะครูแอมได้สาธิตวิธีการเล่นการวิ่งเก็บของไปแล้วนะคะรอบนี้ครูแอมเอาจริงแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องมาแข่งกันตอนนี้ครูแอมเตรียมสถานที่แล้วด้านนี้คืออะไรคะ สิ่งของใช่ไหมคะที่เราจะเก็บกันส่วนด้านนี้เราเอาอะไรไว้คะ ตะกร้าใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วรอบนี้เราต้องแข่งกันนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเด็กคนไหนจะวิ่งได้ไวกว่าแล้วก็เก็บของได้ครบทั้ง5ชิ้นก่อนกันถ้าพร้อมแล้วจุดเริ่มเราอยู่ตรงไหนคะ ใช่แล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะเริ่มจากจุดของตะกร้าวิธีเก็บเราเก็บจากชิ้นที่ทำไมคะ เล็กที่สุดไปหาชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเริ่มจากชิ้นที่เล็กที่สุดนะคะถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมคะ พร้อมไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะวิ่ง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 ชิ้นไหนเล็กที่สุดหยิบมาเลยเราก็วิ่ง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 ใส่ลงตะกร้าไปชิ้นที่สองเอ๊ะใครหยิบชิ้นที่สองแล้ววิ่งทันแขวมหรือเปล่าตามแขวมทันหรือเปล่า ชิ้นที่สามอุ้ยแขวมวิ่งไวมากเลยนะเด็กๆตามทันไหมเนี่ย3ชิ้นแล้วนะชิ้นต่อไปชิ้นที่ 4แขวมเหลืออีกแค่ชิ้นเดียวแล้วเด็กๆตามทันไหมเอ๊ะมีเด็กคนไหนครบ5ชิ้นก่อนแขวมเนี่ยแขวมหยิบชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ แล้วเรียบร้อยของแขวมเสร็จแล้วเด็กๆเสร็จหรือยังคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆไปวิ่งเก็บของกับแขวมมาแล้วเหนื่อยไหมเอ่ยเดี๋ยวเด็กๆมาลองมาทบทวนสิ่งของที่อยู่ในตะกร้ากันนะคะ เด็กๆลองเลือกสิ่งของที่ชิ้นเล็กที่สุดออกมาให้แขวมดูหน่อยได้ไหมคะว่าสิ่งของที่เด็กๆไปเก็บมาเนี่ยอันไหนเล็กที่สุดนะ อันนี้ใช่ไหมคะช้อนนั่นเองเดี๋ยวเราจะวางช้อนไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่ลำดับนะคะจากเล็กที่สุดไปหาชิ้นที่ใหญ่ที่สุดกันชิ้นที่สองเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ใช่แล้วแก้วน้ำของครูแอมนั่นเองค่ะแล้วของเด็กๆล่ะคะใช่แก้วน้ำหรือเปล่า ชิ้นที่สามใหญ่ขึ้นมากว่าแก้วน้ำคืออะไรเอ่ย จานใช่ไหมคะ และชิ้นที่สี่ล่ะคะชิ้นที่สี่ต้องใหญ่กว่าจานนะแต่ต้องไม่ใหญ่ที่สุดนะคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย ผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะ และชิ้นสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดเลย นั่นคืออะไรเอ่ย เสื้อของเด็กๆใช่ไหมคะโอ้เด็กๆเก็บของมาครบทั้ง5ชิ้นเหมือนครูแอมหรือเปล่าเห็นไหมคะกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้ได้ทั้งออกกำลังกายแล้วก็ได้เรียนรู้ขนาดของสิ่งของใช้ในบ้านของเราด้วยนะคะเดี๋ยววันต่อไปครูแอมมีกิจกรรมอะไรสนุกๆเด็กๆรอชมนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ